กู ซุกหัวนอน อยู่ที่บ้านหลังนี้ พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ ให้ เจ้าหน้าที่นำหมาย ของศาล แพ่งกรุงเทพใต้ แม่งเอาหมายแจ้งคำสั่งศาลของศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ให้กูไปฟัง คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ไปปิด ที่บ้าน หลังที่กูกำลังจะเดินพาไปถ่ายรูป ให้สังคมดู แล้ว กูจะรู้ได้อย่างไร ว่าศาล แจ้งให้กูไปฟังคำสั่งศาล ครั้นถึงเวลาที่ศาลออกนั่งบัลลังก์อ่านคำสั่งไม่มีกูไปฟัง ศาลก็ สั่งว่ากูชอบ กูทราบคำสั่งศาลโดยชอบแล้ว ไม่มาฟัง กูจึงไม่รู้คำสั่งศาลและไม่ได้อุทธรณ์ นี่คือบ้านที่ ไอ้เจ้า หน้าที่นำหมายของศาลแพ่งกรุงเทพใต้นำมาปิด ทั้งๆที่กูซุกหัวนอนอยู่บ้านหลังโน้น